มันแพงทุกอย่างแพงทั้งแผ่นดินจริงๆล่าสุดก็บอกไข่ไก่ปรับขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการปรับขึ้นครั้งที่ 4 ในรอบ 2 เดือนนะครับตอนนี้ไปแตะอยู่ที่3.60 บาทสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปไล่เรียงตรวจสอบกันแต่ละพื้นที่นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้แผงขายไข่ไก่ของนางสาวทรายทองเสมาชัยครับแม่ค้าตลาดอ่างทองที่จังหวัดอ่างทองนะครับตอนนี้เขาบอกว่าวิธีการคือจัดไข่ชุด ให้ลูกค้า
อืม
ถามว่าเป็นยังไงเอาใส่ถุงพลาสติกเลยฮะ
ค่ะ
ถุงละ10 ฟอง10 ฟอง10 ฟองเพราะแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ลูกค้านิยมซื้อแบบนี้เพราะว่าอะไรไข่มันขึ้น
อืม
และแม่ค้าบอกว่ามันปรับขึ้นแทบทุกวันนะครับตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ต่ำสุดที่เห็นเนี่ย2.80 บาท แพงสุดคือ4.50 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่งจะผ่านเทศกาลศาสตร์จีนมาค่าอาหารก็สูงขึ้นไข่ไก่บางเบอร์ก็ไม่มีขายลูกค้าก็เริ่มบ่นๆกันแล้วหลายคนก็เลยหันมาซื้อแบบทีละ10 ฟอง10 ฟองแทนการซื้อยกแผงเหมือนเมื่อก่อนนะครับฟังเสียงแม่ค้าขายไข่ไก่นะครับ
ราคาขึ้นมากขึ้นทุกวัน แพงแล้วก็ของก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ เหมือนว่าตอนศาสตร์จีนนะเขาจับตัวไก่และอาหารมันก็แพง เขาก็ต้องขึ้นเรามาตอนนี้ขึ้นมาอีกแผงละ3 บาท ต่อแผง บางเบอร์ก็6 บาทถ้าเบอร์ใหญ่ๆมันไม่ค่อยมีของก็แพงกว่า ปกติอะแต่ว่า อย่างคนเคยซื้อแผงนึงก็เหลือ10 ใบ
นักข่าวเราไหนๆลงพื้นที่แล้วนะครับก็สำรวจร้านอื่นๆด้วยก็ราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่เหมือนกันเขาบอกว่าขายได้น้อยลงเพราะลูกค้าซื้อน้อยลงก็ไปสอบถามลูกค้ารายหนึ่งก็บอกว่าซื้อน้อยลงจริงๆเพราะว่าก็ต้องทานกันทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าซื้อเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่เหลือตังค์ไปซื้ออย่างอื่นนะครับ
อืม
นี่ก็เลยซื้อไข่ไก่ลดลงเพื่อไปซื้อกับข้าวอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยครับ
ส่วนขายไข่ที่หนองคายนะคะเราไปที่ตลาดสดโพชัยค่ะ ก็ไม่เหงาเท่าไหร่นะแต่ก็ซื้อน้อยลงจริงๆอะค่ะ
ครับ
คุณวันนีศักดิ์อุบลอายุ37เป็นแม่ค้าค่ะบอกว่าขายไข่17ปีไม่เคยแพงเท่านี้มาก่อน ช่วงนี้ลูกค้าที่เคยซื้อประจำซื้อน้อยลงนะคะหันไปซื้อไข่ถุง10ฟอง35บาทแทนเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะแบ่งถุงขายบางส่วนก็เปลี่ยนไปซื้ออาหารอย่างอื่นแล้วนะคะทำให้ยอดขายไข่ไก่ไข่เป็ดลดลง 30% ก็อยากให้รัฐบาลพยุงราคาไข่ให้ลดลงกว่านี้ได้ไหมกระทบพ่อค้าแม่ค้าและผู้คนมากๆเลยค่ะ
ขยับไปที่ขอนแก่นหน่อยนะครับไปดูแผงขายไข่ไก่ของนายเจษฎาจำปานุ้ยตลาดสดบางลำพูนะครับถามพ่อค้าบ้างแกบอกว่าจริงไข่ไก่คละราคาไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนฮะ คุณเจษฎาบอกว่าตัวเองเป็นพ่อค้าอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับแต่ว่าสงสารลูกค้าที่ต้องจ่ายตังค์ซื้อไข่ราคาแพงขึ้นเพราะว่าเริ่มได้ยินเสียงบ่นจากลูกค้ากันบ้างแล้วแต่ก่อนนะคุณเจษฎาบอกว่าเวลาขนไข่มาเนี่ยวันเดียวหมดนะฮะ
อืม
ขนเข้ามาวันเดียวหมดขนเข้ามาวันเดียวหมดตอนนี้ขายกัน3 วัน 3 คืนนะ
ค่ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงนะที่ร้านตัวเองขายเบอร์0แผงละ130ส่วนเบอร์อื่นๆขายลดลงไปเบอร์ละ5 บาท ส่วนไข่เป็ดตอนนี้ปัญหาคือขาดตลาดด้วยนะครับก่อนหน้านี้ขายกันแผงละ120ปัจจุบันราคาดีดขึ้นไปแผงละ140แล้วสำหรับไข่เป็ดครับ
โอ้ก็หลากหลายนะคะความเดือดร้อน ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราต้องไปดูกันก็คือเราไปดูบริเวณที่เขาเป็นสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่4แห่งนะคะแจ้งปรับราคาหน้าฟาร์มนะคะปรับรอบล่าสุดก็คือ3สิงหาคม ครั้งนี้ค่ะไข่ไก่ปรับราคา10สตางค์ต่อฟองนะคะอยู่ที่3.50 บาทต่อฟองปรับเป็น3.60 บาทมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะทำให้ไข่ไก่คละช่วง2เดือนนี้ปรับขึ้น4รอบอย่างที่ตาบอกทั้งหมด60สตางค์แล้วนะคะถือเป็นการปรับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ส่งผลให้ไข่ไก่คละไข่ไก่เบอร์ทุกเบอร์ปรับขึ้น3บาทต่อแผง
แต่วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับช่วงตี 5คุณผู้ชมครับปตท.กับบางจากปรับราคาขายปลีกกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดลง50สตางค์ต่อลิตรนะครับนี่ราคาขึ้นหน้าจอนะฮะยกเว้น
ค่ะ
E85 ครับปรับลด30สตางค์ต่อลิตรดีเซลพรีเมียมปรับลด50สตางค์ต่อลิตรส่วนน้ำมันชนิดอื่นๆราคาคงเดิมนะครับมีผลตี 5อีกประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ครับ
ค่าไฟปรับขึ้นแน่นอนแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวจะช่วยพยุงราคาให้กับคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ใช้ไฟไม่ถึง300หรือว่า300แต่ไม่เกิน500หน่วยนะคะ
ครับผม
ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะตรึงราคาให้ส่วนเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป5ยี่ห้อ
จออยู่เป็นยังไงฮะ
จออยู่พาณิชย์ยอมถอยแต่ไม่ให้ขึ้นราคาซองละ2บาทนะคะ
ครับ
ให้ไปคำนวณคิดมาแล้วเดี๋ยวภายในอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะเคาะตรงนี้กันว่าให้ขึ้นกี่บาท
เดี๋ยวรอ final อีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8